สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขหนังสือพิมพ์และแม่นมากขั้นเทพ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมมาเริ่มที่บางกอกทูเดย์นะครับ เลขเด่นของบางกอกทูเดย์ สี่ ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นำตัวเลขเด่นของบางกอกทูเดย์มาจัดเป็นชุดสองตัวได้ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เลขเด่นจากหนังสือพิมพ์เดลินิว สี่ หนึ่ง สาม ห้า สอง หก เก้า นำมาจัดเป็นชุดสองตัวได้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เก้า สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เก้า สี่ ห้า สี่ หก สี่ เก้า ห้า หก ห้า เก้า หก เก้า เลขเด่นจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ หนึ่ง หก ห้า สี่ แปด นำมาจัดเป็นชุดสองตัวได้ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด สี่ ห้า สี่ หก สี่ แปด ห้า หก ห้า แปด หก แปด แม่นมากขั้นเทพ ให้เด่น หก ชุดสองตัว หก หนึ่ง หก สาม หก ห้า หก แปด หก เก้า นำตัวเลขเด่นจากสามสำนักพิมพ์ มาเทียบชนมีตัวเลขที่ชนกันอยู่สามตัวคือ หนึ่ง สี่ ห้า จัดเป็นชุดสองตัวได้ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สี่ ห้า ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ